หาผู้ใหญ่ไม่ได้ เลยต้องใช้แรงงานเด็ก เอา กายก็ย้ายไอ้นี่ไปทางโน้น ไปฝั่งโน้นไง เออ แล้วก็ขุดต่อ เอาละ หัดกระฉับกระเฉงหน่อยก็ได้ สปีด ให้สปีดไวกว่านี้หน่อย จะได้มาตรฐาน เผื่อเรียนไม่จบ จะได้ทำงานก่อสร้างงานสวน ไม่ได้นั่งห้องแอร์ละ ถ้าเรียนหนังสือไม่เก่ง แต่จะเป็นเชฟใช่ไหม <laughs> กินเก่ง <laughs> ต้องเป็นเชฟ โอ้ ถ้ามาม่าป๊าป๊าเห็นว่าให้ลูกทำงานนี่เขาจะว่าไงเนี่ย <laughs> คงดีใจ อ่ะ ต่อไปให้ถึงจุดโน้นอะ ถึงท่ออันโน้นอะ โอเค เอา มาช่วยสิ มาช่วยพี่ชายสิ ทองขาวสร้อยทอง ไปหลบอยู่ฝนอยู่ได้ มาช่วยพี่กาย <laughs> ไปละ ได้กินหรือเปล่า โบโลน่าน่ะ
ไม่
เออ พี่ชายใจดำ พี่กายใจดำ
มีอาหารอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเอาไก่ให้ ไก่นั่นยังไม่หมด สอยทอง สอยทอง โอเค เอาออกลูก เอาออกแล้วกายก็ขุดลึกหน่อย แล้วก็เดี๋ยวก็ฝังเลย
แล้วจะติดยังไงนะ
ฮะ
ติดท่อยังไง
เออ เดี๋ยว เอาตามขั้นตอน <laughs> ถึงให้ทำนี่ไง จะได้เรียนรู้ <coughs> อ้าว <laughs> กาย <laughs> หลบอยู่ร่มแล้ว แดดร้อน พบกันตอนต่อไป